ทำนายดวงช่วงอายุ 0 ถึง 87 ปี คนเกิดทั้ง 7 วัน ทำไมการดูดวง ถึงส่งผลต่อชีวิตของใครบางคน ตรงไหมไม่รู้ แต่ขอเชื่อไว้ก่อน นอกจากการกินข้าว ทำงาน เดินห้าง ดูหนังเหมือนคนทั่วไป สิ่งหนึ่งที่มนุษย์มูเตลูมักจะทำเป็นประจำ นั่นก็คือการดูดวง ไม่ว่าจะเป็นรายวัน รายปัก บางครั้งก็ใส่เสื้อ ติกตามสีมงคล บางคืน ก็ไปแวะไหว้ขอพร กับตีมูรติซะหน่อย ถ้าคนที่ไม่เชื่อในเรื่องนี้ ก็คงจะสงสัยว่าการดูดวง เกี่ยวพันกับชีวิตประจำวันของมนุษย์อย่างไร ทำไมคนถึงชอบแสวงหาคำทำนายชีวิตตัวเองกันนัก แล้วหลังจากรู้ดวงของตัวเองแล้ว พวกเขาจะมีชีวิตอย่างไร งั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องของการดูดวง และความเห็นของคนทั่วไป ที่ชื่นชอบการดูดวงไปพร้อมๆกัน ความไม่แน่นอนบนโลกที่ไม่แน่นอน เราดูดวงเพราะเราหาที่พึ่งทางใจ อยากได้ความแน่นอนบนความไม่แน่นอน ซึ่งก็รู้ดีว่า สุดท้ายมันก็เป็นความแน่นอนที่ไม่จริง และวันนี้เราจะมา ดูดวงช่วงอายุ 0 ถึง 87 ปี ของคนเกิดทั้ง 7 วันกันค่ะ เริ่มกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ เป็นวันแห่งความรุ่งเรือง ตำนานโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระจันทร์เป็นเทพยดา อัตเคราะห์ มีพระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากนางฟ้า 15 องค์ มีสีกายนวล วิมานสีแก้วมุกดา ทรงม้าเป็นพาหนะ คนที่เกิดวันจันทร์ จึงเป็นคนนุ่มนวล มีเสน่ห์ แต่ว่าอ่อนนอกแข็งใน มักมีแผลเป็นจากไฟ เวลาโมโหปากกล้า ไม่กลัวใคร มีมานะไม่คิดพึ่งใคร แต่ว่าใจอบอ้อมอารี เพื่อนเยอะ พึ่งญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ จะเป็นไม้ ทำมาหากินได้พอประมาณ ป่วยหนัก2 ครั้ง ทุกหนัก2 ครั้งรอดมาได้ จึงจะตั้งตัวได้ และดำรงชีวิตอย่างมีความสุขตลอดอายุไข ช่วงอายุ 15-23 ปี ดาวอังคารเสวยอายุ ชีวิตเหน็ดเหนื่อย ทำอังคารเป็นอริมรณะวินาศ หรือกลุ่มลัคนา ชีวิตเหนื่อยยาก ช่วงอายุ 23 ปี ถึง 40 ปี ดาวพุธเสวยอายุชีวิตรุ่งเรือง ถ้าพุธได้ตำแหน่งดีเป็นสุภะลาภะ ชีวิตจะรุ่งเรืองมากๆ ช่วงอายุ 40-50 ปี เสาร์เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรคมาก ถ้าเสาร์เป็นอริมรณะวินาศ หรือกลุ่มลัคนา ชีวิตเหนื่อยมากๆ และช่วงอายุ 50 ปี ถึง 69 ปี พฤหัสบดีดวงมีความสุขตามอัตภาพ ถ้าพฤหัสดีได้ตำแหน่งดี เป็นสุภาลาภะ ชีวิตจะรุ่งเรือง มาถึงคนที่เกิดวันอังคาร เป็นวันแห่งความสุข ตามตำราโหราศาสตร์ไทย อธิบายไว้ว่า อังคารสามเป็นเทพยดาอัตเคราะห์ มีพระอิศวรผู้เป็นเจ้า ทรงสร้างขึ้นมาจากกระบือ8ตัว มีกายสีแก้วเพทายคือสีชมพู วิมานมีสีทับทิม ทรงกระบือเป็นพาหนะ คนที่เกิดวันอังคาร จึงมีลักษณะนิสัยเหมือนกระบือ เป็นผู้ที่มีกำลังกล้าแข็ง กล้าหาญ มุมานะ อารมณ์รุนแรงฉุนเฉียว ขยันแข็งแข็ง เป็นนักสู้ ความคิดอ่านว่องไว เป็นคนเจรจาอ่อนหวาน มีเล่ห์เหลี่ยม รู้จักการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติมิตร มักนำความทุกข์มาให้ ชีวิตต้องผ่านอุปสรรค4ครั้ง แล้วจึงจะเป็นสุข ช่วงอายุ 8 ปี ถึง 25 ปี ดาวพุธ4เป็นดาวเสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรืองเป็นสุข มีทุกข์สลับบ้าง เป็นช่วงเวลาดีๆ ช่วงอายุ 25 ปีถึง 35 ปี ดาวเสาร์7เป็นดาวบาปประเคราะห์ เสวยอายุ มีอุปสรรคมาก ชีวิตต้องฝ่าฟัน มีทุกข์มาก มีสุขสลับกันไป ถ้าดาวเสาร์7ในดวงเดิมของคุณให้โทษ จะมีปัญหาอุปสรรคมาก ทุกข์มาก โดยเฉพาะช่วง 25 ปีย่าง 26 ปี เสาร์ทั้งเสวยและแทรกอายุต้องระวังให้มากๆ ช่วงอายุ 35 ปี ถึง 54 ปี ดาวพฤหัส5เป็นดาวสุประเคราะห์ เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรือง เป็นสุข มีทุกข์สลับบ้าง ถ้าดาวพฤหัส5ในดวงเดิมของคุณมีคุณภาพดี จะรุ่งเรืองมาก แต่ช่วง 38 ปีถึง 40 ปี ราหูแทรกก็ต้องระวัง และอีกทีตอนอายุ 52 ปีถึง 54 ปีเสาร์แทรกก็ต้องระวังเหมือนกัน ช่วงอายุ 54 ปีถึง 66 ปี ดาวราหู8เป็นดาวบาปประเคราะห์เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรค มีทุกข์มาก มีสุขสลับบาง ถ้าราหูในดวงเดิมของคุณ จะมีปัญหาอุปสรรคมากและทุกข์มาก โดยเฉพาะช่วงอายุ 54 ปี ย่าง 55 ปี ราหูทั้งเสวยและแทรกอายุต้องระวังให้มากๆจริงๆ ช่วงอายุ 66 ปี ถึง 87 ปี ดาวศุกร์เสวยอายุ ชีวิตสุขสบาย มีมิตรคอยช่วยเหลือ ถ้าดาวศุกร์ในดวงเดิมของคุณมีคุณภาพดี ชีวิตราบรื่นมาก มาถึงท่านที่เกิดวันพุธ เป็นวันแห่งความรัก ความมีเสน่ห์ ตามตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พุธเป็นเทพยดาอัตเคราะห์ ซึ่งพระอิศวรเจ้าสร้างมาจากช้าง 17 ตัว มีสีกายเป็นสีแก้วมรกต มีวิมานสีมณีหรือสีเหลืองสลัว ทรงช้างเป็นพาหนะ คนที่เกิดวันพุธจึงเป็นผู้มีปัญญา เป็นพหูสูตรรู้มาก และเป็นผู้มีวาจาดี ชอบทำอะไรได้หลายอย่าง ชอบท่องเที่ยว อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน มีญาติก็เหมือนไม่มี ถ้าบวชเป็นพระจะเป็นผู้มีชื่อเสียง ถ้าเป็นคฤหัสถ์ชอบเที่ยว เจ้าชู้มากรักเมียมาก ชีวิตลำบาก5 ครั้ง ดี3 ครั้ง ในช่วงอายุ 17 ปี ถึง 27 ปี ดาวเสาร์อายุ ชีวิตมีอุปสรรคไม่ค่อยจะราบรื่น ช่วงอายุ 27 ปี ถึง 46 ปี ดาวพฤหัสเสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรือง มีสุขมากทุกข์น้อย ช่วงอายุ 46 ปี ถึง 58 ปี ราหูเสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรค มีปัญหามาก ช่วงอายุ 58 ปี ถึง 79 ปี ดาวศุกร์เสวยอายุ ชีวิตราบรื่นปัญหาน้อย มาถึงท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นวันแห่งโชคชะตาโชคลาภ ตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า พระฤหัส เป็นเทพยดาอัตเคราะห์ ที่พระอิศวรเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากฤาษี19 ตน คนเกิดวันพฤหัสเป็นคนใจบุญ รักเกียรติมีศักดิ์ศรี มักเกิดที่หนึ่งไปเป็นใหญ่อีกที่หนึ่ง เป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิต มีวิชามีความรู้ เป็นคนมีหลักการเหตุผล เป็นที่พึ่งของหมู่ชนทั้งหลาย แต่ว่ามิตรมักให้โทษ ทำคุณคนไม่ขึ้น เมียคนแรกมักตายก่อน หาใหม่คนต่อไปจึงจะดี ในชีวิตจะผ่านความทุกข์ยากหลายหน ชีวิตช่วงวัยต้นกับวัยตอนปลายมั่งมี ช่วงอายุแรกเกิดถึง 19 ปี ดาวพฤหัสเสวยอายุ ชีวิตเป็นสุขสบาย ยกเว้นว่า ดาวพฤหัสของคุณเป็นอริมรณะวินาศจะลำบากหน่อย ช่วงอายุ 19 ปีถึง 31 ปี ราหูเสวยอายุ ชีวิตลำบากปั่นป่วน ช่วงอายุ 31 ปีถึง 52 ปี ดาวศุกร์เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรือง ยิ่งถ้าดาวศุกร์ของคุณเป็นลาภะสุภะยิ่งรุ่งเรือง ช่วงอายุ 52 ปีถึง 58 ปี ดาวอาทิตย์เสวยอายุ ชีวิตดีบ้าง เหนื่อยบ้าง สลับกันไป มาถึงท่านที่เกิดวันศุกร์เป็นวันแห่งความร่มเย็นสบายจิตใจ ตามตำนานโหราศาสตร์ไทยได้กล่าวไว้ว่า พระศุกร์เป็นเทพยดาอัตเคราะห์ที่พระอิศวรเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากวัว 21 ตัว มีสีกายประภัสสร วิมานสีทอง ทรงโคอสุภราชเป็นพาหนะ คนเกิดวันศุกร์จึงเป็นคนมีความเพียร มีสัจจะวาจา เป็นคนรักษาคำพูด ขยันการงานหาทรัพย์ รักษาทรัพย์ จู้จี้ขี้บ่น บ่นได้ทุกเรื่อง ตอนเด็กลำบากมักกำพร้าพ่อ ตามเกณฑ์ชะตา ต้องลำบากถึงสองแล้วจึงจะดี ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขตลอดอายุไข ช่วงอายุแรกเกิดถึง 21 ปี ดาวศุกร์เสวยอายุ ชีวิตค่อนข้างสบาย จนกระทั่งอายุ 13 ปี พระเสาร์แทรกศุกร์ชีวิตค่อนข้างมีปัญหา และมีปัญหาอีกที ตอนอายุ 18 ปี 8 เดือน ราหูแทรกศุกร์ มาถึงช่วงอายุ 21 ปีถึง 27 ปี ดาวอาทิตย์เสวยอายุ ชีวิตค่อนข้างเหนื่อย ถ้าอาทิตย์เป็นอริมรณะวินาศหรือกลุ่มลัคนา ชีวิตเหนื่อยยาก มาถึงช่วงอายุ 27 ปีถึง 42 ปี ดาวจันทร์เสวยอายุ ชีวิตค่อนข้างราบรื่น ปัญหาน้อย แต่ถ้าดาวจันทร์ได้ตำแหน่งดี เป็นสุภลาภะก็จะค่อนข้างสบายขึ้น ช่วงอายุ 42 ปี ถึง 50 ปี ดาวอังคารเสวยอายุ ชีวิตอยู่ในช่วงบุกเบิก ค่อนข้างเหนื่อย แต่ก็ก้าวหน้า มีมิตรคอยช่วยเหลือ แต่ถ้าอังคารเป็นอริมรณะวินาศ ชีวิตจะเหนื่อยยาก ช่วงอายุ 50 ปี ถึง 67 ปี ดาวพุธเสวยอายุ ชีวิตราบรื่น ปัญหาน้อย ถ้าดาวพุธได้ตำแหน่งดี ดวงก็จะค่อนข้างสบายมาก มาถึงท่านที่เกิดวันเสาร์ เป็นวันแห่งความร่ำรวยเงินทอง ตามตำนานโหราศาสตร์ไทย อธิบายไว้ว่า เสาร์เป็นเทพยา อัตเคราะห์ มีพระอิศวร เป็นผู้ทรงเจ้า สร้างขึ้นมาจากเสือ10 ตัว มีกายสีดำ วิมานสีมรกต ทรงเสือเป็นพาหนะ คนเกิดวันเสาร์จึงมีลักษณะนิสัยเหมือนเสือ คือดุเดือด เป็นคนหน้าใหญ่ใจนักเลง ขี้โมโหโกรธแรง เวลาโมโหมักขาดสติ ค่อนข้างโลภอยากได้อยากมี ชอบเจรจาแตกหัก ไม่กลัวการทะเลาะวิวาท ร่ำรวยเงินทองทรัพย์สมบัติ มีบริวารเยอะ เป็นคนกว้างขวางมีเพื่อนมาก เป็นคนเจ้าชู้เมียก็มาก พี่น้องไม่ค่อยถูกกัน ในบั้นปลายชีวิตได้ดี คนเกิดวันเสาร์ชีวิตจะมีสุขทุกข์สลับสลับกันไป ถ้าดาวเสาร์ให้คุณไม่เป็นอริมรณะวินาศ ก็จะสุขมากกว่าทุกข์ ดวงจะราบรื่นตอนอายุมากแล้ว ช่วงอายุ 17 ปีถึง 27 ปี ช่วงนี้อาจต้องใช้ความอดทน ต้องเหนื่อยมากกว่าที่ควรสักหน่อย ถึงแม้ชีวิตในช่วงนี้ของคุณปรื่น แต่มันก็มีสิ่งที่ต้องใช้เงินเป็นมาก ช่วงอายุ 27 ปีถึง 46 ปี ช่วงชีวิตรุ่งเรือง มีสุขมากทุกน้อย การงานการเงินดีไปหมดทุกสิ่ง ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณติดการพนัน ชีวิตคุณจะแย่แน่นอน ถ้าไม่รีบเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลังจากที่ฟังจบ ช่วงอายุ 46 ปีถึง 58 ปี ราหูเข้า ชีวิตมีอุปสรรค มีปัญหามากโดนโกง โดนคนด่าทอ เพราะความผิดพลาดของคุณเอง ช่วงอายุ 58 ปี ถึง 79 ปี ช่วงชีวิตเริ่มกลับมาดี ต้องใช้ชีวิตในความไม่ประมาท มาถึงท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นวันแห่งผู้ที่มีนิสัยทั้งดีและร้าย ตามตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า อาทิตย์เป็นเทพยดาอัตเคราะห์ ซึ่งพระอิศวรเจ้าทรงสร้างจากราชสิงห์6ตัว มีสีกายแดง มีวิมานสีแดง ทรงราชสีห์เป็นพาหนะ คนเกิดวันอาทิตย์จึงมีลักษณะเป็นผู้นำใจใหญ่ ค่อนข้างใจร้อน ไม่พูดเพ้อเจ้อ แต่เมื่อพูดแล้วตรง มีนิสัยใจกว้าง รักเพื่อนฝูงและพวกพ้อง มีจิตใจคนง่าย เชื่อจึงต้องเดือดร้อน เพราะผู้อื่นหลายครั้ง เป็นคนทำคุณกับใครไม่ขึ้น เมื่อน้อยไร้ทรัพย์ เมื่อเติบใหญ่มั่งคั่งบริบูรณ์ ช่วงอายุ 21 ปีถึง 29 ปี ดาวอังคารเสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรคไม่ค่อยจะราบรื่น โดยเฉพาะช่วงอายุ 21 ปีถึง 25 ปี ต้องระวังให้จงหนัก ช่วงอายุ 26 ปีถึง 27 ปี ให้ระวังเรื่องปากพาเสียหาย ช่วงอายุ 29 ปีถึง 46 ปี ดาวพุธเสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรือง ช่วงอายุ 46 ปีถึง 56 ปี ดาวเสาร์เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรค ช่วงอายุ 56 ปีถึง 75 ปี ดาวพฤหัสเสวยอายุ ชีวิตราบรื่น ปัญหาน้อย และทั้งหมดนี้คือการทำนายช่วงอายุ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 87 ปี ของคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ